ไปไหนไปไหนอ๋อไม่พีทคนเราไปอยู่ร่วมทุกข์
ไออร่อยแต่คือผมบอกก่อนผมบอกก่อนอันเนี้ยพี่
ทำไม
เหมือนไส้กรอกลมควัน
อุ้ยจริงปะเนี่ย
พี่บุ๋มลองชิมมันนี่ดูไม่ไม่ไม่เอาแบบไม่ว่ากันเพราะว่าพี่เลี้ยงหมาอยู่แล้วพี่รู้อยู่แล้วเหมือนไส้กรอกลมควันลองกินนิดๆดู
Milk smell.
ไส้กรอกลมควันไม่ได้พูดเล่นอ่ะพูดจริงปะล่ะ
หน้าพี่พีทอ่ะ
เฮ้ยว่าไม่ได้นะ
อ้าผมพูดจริง
นั่น
เจ๊
หมดแท่งเลย
เจ๊ก็เยอะเกิน
ดู
ไปไหนไปไหนอ๋อไม่พีทสู่กัน
ไม่ได้ไม่ได้คนนี้ไว้ไว้หนึ่งคน แต่วันหน้า
เขาลองเขามองแล้วเนี่ยเขาลอง
ไว้หนึ่งคน
แม็กทำได้พี่ทำได้
ไม่ได้ไม่ได้แต่ในวันหน้าก็ต้องกินอยู่แล้ว หยอกหยอกเออ
นะพี่พีท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวหมดแล้วต่อด้วยนี่เลยพี่เจมส์อร่อย
โถ่เอ้ย
ไอ้ไส้กรอกลมควันไม่ได้พูดเล่น
อยากแบ่งข้าวบ้างอะ
นี่เอาข้าวนี่หุบไว้โป
ไส้กรอกลมควัน
เฮ้ยหยอดน้ำปลาดูดิ
พี่เจมส์หยอดน้ำปลาพี่เจมส์หยอดน้ำปลา
เรามากินอาหารพิสูจน์ให้คนดูกัน
ไม่ผมบอกว่ามันเหมือนไส้กรอกลมควัน
แป้งมันหอมหอม
อื
หยอดน้ำปลาลงไปดิ
ม อ่ะเอางี้
ไม่แย่อะวันไหนหิวก็กินได้นะถ้าไม่ไม่ไม่มีอะไรกินอะ
ที่ผมที่ผมรู้ระบบการขัดฟันของมัน
อันนี้นี่นี่นี่เราเออเห็นไหมอ่ะไป ร่วมสาบาน อายุเลยที่พี่พีทพร้อมนะแม็กมาแล้วหนึ่งสองสาม
ใครอะ
อ่ะไส้กรอกลมควันไหมล่ะ ใช่ป่ะ
เออว่ะ
ไส้กรอกลมควัน ไม่ไหวออกไปก่อน
ไม่ไหวอย่ายืนอยู่ตรงนี้
ไม่